ตอนนี้ กำลังจะพา เจ้าภาพหลัก นะครับ ที่ ให้การสนับสนุนงบประมาณ ในการปรับปรุงห้องอาคารพระพรหมวชิรโมลี คุณนวรัตน์เพชรมากนะครับตอนนี้ เดินทางมาจากกรุงเทพมหานคร มาเยี่ยมชมความก้าวหน้าในการทำงาน เดี๋ยวจะพาเดินชมข้างในครับ กำลังให้เขาออกแบบ ออกแบบป้าย หน้าห้อง เพราะว่ามันตอนนี้มันเป็นกระจกนะครับเวลาทำก็คงจะขึ้นทำให้กับ เป็นบิวไปในตัวครับป้ายชื่อไปอยู่ข้างบนนะครับ แต่ถ้าเป็นป้ายเฉยจะดูไม่สวยแต่ถ้าหากว่าเราบิวขึ้นไปมันจะดูสวยดี เขาแนะนำ ช่างเขาแนะนำเพราะว่าเขาจะทำ เขาจะทำกล่องให้ ทำกล่องเก็บอะไรเก็บเก็บตรงหัว ครับทำกล่องเก็บตรงหัว แล้วก็ที่สำคัญก็คือ จะต้องทำหลบอะไรนะ หลบแอร์ เพราะว่าเราเราไม่ได้ใช้อะไรนะ chiller air ใช่ไหมที่ยิงจากข้างบนน่ะซึ่งตอนนั้นมันจะแพงมาก
อันนั้นมันเป็นแอร์ฝัง
ใช่เป็นแอร์ฝังครับ
ถ้าแอร์ฝังเราดูแลยาก
ครับใช่ใช่ฮะ
เราติด wall type ดีกว่า
ครับนั่น แหละ
wall type ดูแลได้
ครับ
ถึงมันจะไม่สวยแต่ดูแลได้
ครับ ทำโต๊ะประชุมออกมาตรงนี้แล้วก็ ปูพรม ครับปูพรม อันนี้ผนังก็ทำเหมือนเหมือนเหมือนที่ส่งให้คุณนวรัตน์ดูนะฮะ ทำเป็นป้ายเป็นอะไรให้สวยงาม แต่ทีมช่างนี้เขาโอเคอยู่ครับ ช่างนี้ใจเย็น ใจเย็นคือคำว่าเย็นในที่นี้ก็คือเป็นคนที่แบบเก็บเก็บรายละเอียดนะ บางสิ่งบางอย่างเขาก็อาศัยประสบการณ์เข้ามาแนะนำเราด้วยนะมาแนะนำเราด้วยเออทำอย่างนี้มันสวยเดี๋ยวจะให้คุณเบียร์นี่แหละกับท่านพระครู จอตรงนี้เราจะเป็นสอง สองแบบก็คือเป็นจอ แอล อี ดี แล้วก็เราจะมีเครื่องโปรเจคเตอร์ที่ดันหลุมขึ้นนะฮะ ในขณะบางครั้งเกิดจอ แอล อี ดี มันเสีย เออครับเราก็จะใช้โปรเจคเตอร์ นะครับในการใช้สำรองนะครับเป็นแผนสองที่รองเอาไว้ เราเราไม่ดีเปิดพอเปิดเข้ามาปุ๊บ ท่านจะต้องเดินนะต้องเดินเข้ามาแต่ก่อนในที่ว่าทำไมเราเราถึงยังไม่เปิดเพราะถ้าเปิดเสร็จปุ๊บเนี่ย ถ้าถ้าเปิดเสร็จแล้วไม่เดินไม่เป็นไรแต่ถ้าเปิดเสร็จแล้วเดินเข้ามาไม่มีอะไรเลยมัน มันไม่มีอะไรโชว์ครับ
ใช่ใช่
ตอนนี้ตอนต้องการให้ท่านเข้ามาโชว์ท่านอธิการท่านอะไรต่างๆให้ท่านมาดูว่าตอนนี้วิเขตสุรินทร์เราพร้อมโน่นนี่นั่นอะไรต่างๆครับ ก็จะพาเชิญท่านดูห้องต่างๆนี่นะครับ เอ่อตอนนี้ทางช่างเขาก็ให้ลองลองเสนอ เสนอโต๊ะ โต๊ะไม้ประดู่ โต๊ะ
อ๋อไม้ประดู่
ใช่ใช่ครับพอดีหลวงพ่อชัยที่เป็นหัวหน้าทีมทำนี่แหละ ท่านไปรู้จักกับอะไรนะช่างที่อุบล ที่อุบล ที่เขาทำพวกนี้โดยเฉพาะ ครับท่านก็เลยว่าให้ช่างนี้เข้ามาดูตอนนี้เราก็ตกลงกันที่ทำเตียง ทำเตียงเสร็จแล้วให้เขาทำดูดูดูโต๊ะนี้ด้วย โต๊ะไม้ประดู่เก้าอี้ไม้ประดู่ก็คือเอาไม้ประดู่ทั้งหมดเลยนะครับให้เขาทำให้ นะฮะ
ไม้ไม้ประดู่นี่
เออ คือ
เดียว
มัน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 โชคดีมากที่เราไปเจอร้านที่เขาทำโดยเฉพาะไงครับ แล้วก็ช่างคนนี้ก็คุยดีด้วยเนาะน้องเข้ามาวันนั้นก็เออก็คุยดีเขา อาเชิญ เชิญชมห้องนี้ก่อนฮะ เนี่ยเป็นไงในช่างเขาทำทำได้ดีและทำทำได้สวยฮะ ช่างเขามีดูดูแล้วมีประสบการณ์ นะฮะพอเราบอกไอเดียไอเดียไปปุ๊บเขาจัดการให้เลย อย่างห้องนี้ตอนแรกก็คิดกันอยู่ว่ามันมันไม่ค่อยสัมพันธ์กันเนาะเดินเข้ามาแล้วมันจะเจออะไรก็เออมาดูแบบนี้ออกแบบใช่ใช่ฮะ เดี๋ยวเขาจะมีอะไรนะตัวหนึ่งที่อยู่ตรงตรงนี้ด้วย เป็นเตอครับเป็นลูกลูกโชว์น่ะ ครับ แต่ก็ถือว่าทำเร็วอยู่ครับเพราะว่าเขาเพิ่งลงงานมา ทีนี้พอลงสีลงอะไรเข้าไปแล้วมันก็จะเออสวยฮะสวยงาม ครับ
ใช้งานได้สะดวก
ครับ ถ้าทำเป็นรูปเป็นร่างเสร็จแล้ว ช่วง ถ้ารูปปั้นหลวงพ่อถ้าไม่ทัน ก็อาจจะหาช่วงจังหวะใดจังหวะหนึ่งซึ่งอาจจะเป็นช่วงวันเกิดของมจรก็คือเดือน เดือนเดือนมิถุนาไม่ใช่เดือนเมเดือนมีนา มีนาคมนะครับเป็นวันเกิดของพี่เขตสุรินทร์ ช่วงนั้นมันน่าจะหาดินได้ง่ายครับเพราะว่ามันต้องถมขึ้นอีกหน่อยนะครับตอนนั้นถมขึ้นอีกหน่อย ครับมาก็กราบไหว้ได้แล้วก็ เราทำบริเวณสวนหย่อมให้สวย
ช่างก็ออกแบบลานเออเออฐานที่จะตั้งท่านใช่ไหม
ตอนนี้ยังยังไม่ได้ดำเนินการครับ
อ๋อ
ครับ
ต้องเคลียร์พื้นที่เรียบร้อยว่างั้นเถอะแล้วค่อย
ใช่ใช่ใช่ครับ ครับ
แต่ว่าไม่ไม่
มีตรงมีตรงนี้แหละสวยเด่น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 ดูดูแล้วเด่น ครับ
ตรงนี้แหละบอกเพราะว่าดูเนาะ
ครับ ครับ มันเป็น จุดศูนย์รวมเพราะว่าตรงเนี้ย คือพูดง่ายๆอาคารหลังนี้ แทบจะได้ใช้ทุกอาทิตย์ครับเพียงแต่ว่าจะมากจะน้อยเพราะว่าพระคุณเจ้าเวลาท่านมาเรียน และหลายคนแม้กระทั่งโยมนะ บางทีผัวเมียมาเรียนอย่างเงี้ยบอกท่านผอเมื่อไหร่จะเสร็จเพราะว่าเขาไปเช่าโรงแรมอยู่เนี่ยคืนละสี่ร้อยห้าร้อยอย่างเงี้ยนะเห็นว่าโรงแรม
ใช่ประหยัดตรงนั้นแหละดีกว่า
ที่ห้องพักมจรเนี่ยเราก็ไม่ได้เก็บมากนะคืนละร้อยสองร้อยอะไรก็ว่ากันไปเนี่ยดูดูก่อนนะครับแต่คงไม่คงไม่ได้แพงเหมือนกับพวกโรงแรม นะครับเราก็พอให้ ให้แม่บ้านเราซักอะไรนะ ทำความสะอาดค่าน้ำค่าไฟบ้างนิดหน่อยแค่นั้นแหละครับ พระคุณเจ้าท่านก็ มาพักได้ถ้าท่านว่าอ้าวอยากพักสิบรูปอ้าวเรามีห้องข้างบนให้ นะครับเรามีที่นอนนอนรวมได้เลย
รวมเลย
<laughs> รวมเลยเหรอ
นะครับ ครับ
จับรวมเลย
อ้าวรวมเลยค่ะสิบรูป
นอนรวม ครับสิบรูป
สิบรูปรวมเลย
ครับนอนได้ก็มีที่นอนให้ด้วยนะครับมีครับผม ตอนนี้สิ่งที่เรากำชับมากที่สุดก็คือให้เขาปิดกันนก ให้ดีที่สุดอ่ะ ห้ามห้ามนกเข้าเด็ดขาดเลย เพราะว่าเที่ยวก่อนเนี่ยเราก็ปรับปรุงมาเป็นห้าล้านนะแต่ นกมันเข้าได้ ก็ใช้เวลาไม่ถึงสิบปีเองมันจะพังแล้ว ครับ ครับตอนนี้ก็เลยกำชับว่าให้ให้ให้ปิดกันนกให้มันได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตัวนี้ก็จะทำเป็นเขาเรียกว่าอะไรนะ ภูมิสถาปัตย์ที่ดีๆหน่อยสวยงาม แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบเขาเรียกว่าบานบานเฟี้ยมใช่ไหมฮะปิดหมดนะครับตัวนี้ปิดหมด
ปิดหมด
ครับปิดหมดเพราะว่าเราทำหลุมสวยงามแล้วถ้าเราไม่ปิด เวลาฝนตกอะไรต่างๆมามัน
ชื้น
ความชื้นจะเข้าหมด ก็เลยต้องทำปิดให้หมด จะเป็นบุบุซับเสียงทั้งหมดครับ บุซับเสียง ครับ หลังคามันเป็นเขาเรียกว่าสมัยที่ท่านมาทำครั้งแรกอาคารหลังนี้ จะใช้อาคารหลังนี้เป็นเป็นเป็นครั้งแรกในวันที่หนึ่ง นะครับแล้วก็ เอ่อ แล้วก็วันจัดงานตอนนี้รอให้สมเด็จ ท่านกำหนดวันก่อน แต่ก็น่าจะอยู่ระหว่างยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบสองช่วงนี้นะฮะของเดือนธันวารักษาหลังใหญ่ เราก็ไม่ต้องมากางสแลนอีกแล้ว ครับ อันนี้ก็ระบบไฟ
สูงเมตรเท่าไหร่วะเนี่ยสองเมตรกว่าเหรอ
อู้ อ่าตรงนี้ท่านว่าเจ็ดเจ็ดสิบเจ็ดสิบถึงแปดสิบ
เมตรเจ็ดสิบ
อืมครับ
เพราะว่าเดี๋ยวมีฐาน
ใช่
หินอ่อนอีกเนาะ
ร้อยกว่า
ร้อยกว่า
ร้อย ร้อยหกสิบทำเนี่ยก็คือหนึ่งนะในตัวอาคารได้เนาะที่นี่ได้ในป่าได้พาเดินจงกรม ถ้าเป็นช่วงเดือน
ค่ะ
ช่วงหน้าหนาวนะครับช่วงหน้าหนาวพวกนี้จะเหมาะมากนะครับเหมาะมาก
เมื่อวานมีพระแซวอยู่บอกว่า
นะ
บอกว่าเนี่ยจะมา สร้างฐานพระของมชร
อืม อ่ะ
น่าจะ น่าจะสวยกว่าเดิมนะหนูแซวอย่างงี้นะแล้วหนูกำลังขับรถด้วย
เออ <laughs> เออ ครับ
อ้าวแล้วโยมโยมแล้ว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 องค์เออเขาไม่ไม่ร้องไห้เหรอดีใจเหรออ๋อก็แน่นอนอยู่แล้วขนาดคนเราคนไห้เรายังร้องไห้เลย
เออ เออ ครับอืมฮะครับ
ได้แซวเลย มีแซวด้วยนะ
ครับ นี่นะ
ดีแล้วแหละชื่นใจ
อืมครับ
น่าจะเสร็จก่อนออกพรรษาเนาะ
อืมเสร็จก่อน <laughs> ท่านพระครูสุเมธท่านมาดูทุกวันทุกวันทุกวันอยู่อืม
ใช่ไหม ต้องเสร็จก่อนต้องเสร็จก่อน
ครับ อืม
ไม่งั้นเดี๋ยวตัดตัดคะแนนนะ
อืมอืม
<laughs>